สวัสดีครับ ผม Thaprakron นะครับ เจ้าหน้าที่ iTech ประจำศูนย์ iTech 101เขต 3นะครับ มีอาจารย์บางท่าน โทรมาถามเกี่ยวกับบทเรียน ของ นักเรียนชั้นป .3 นะครับ วิชาคณิตศาสตร์ อยู่ในหน่วยที่ 45 ถึง 55 นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาสอน วิธี อาจารย์ท่านเปิดแล้วขึ้นหน้าจอดำๆ ทีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ แก้ไขนะครับ ให้สามารถเล่นได้ตามปกติ มาดูนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับผม ไปที่บทเรียนป .3 มาดูว่า เป็นยังไง วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ให้ดูที่ 45 นะครับผม บทที่ 45 ครับ เลื่อนไปเรื่อยๆครับ หน่วยที่ 45นี่นะครับ 45 ครับ การคูณจำนวนที่มี 1 หลัก ผมก็จะกดเลยนะครับ ขึ้นจอดำครับ ทำไมถึงขึ้น ทีนี้วิธีแก้ไขนะครับ ให้อาจารย์ เชื่อม PC กับแท็บเล็ต ผมก็จะทำการเสียบสายนะครับ เสียบสาย นะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับพอดีมีมือเดียวเอ้ยมีสองมือ เสียบผิด ผมก็จะทำการเสียบสายแท็บเล็ต เปิดที่เก็บข้อมูลนะครับ มาดูที่ ตัว PC นะครับ สังเกตดูนะครับ ในวิชา ภาษา วิชาคณิตศาสตร์นะครับ สังเกตได้ถ้าไล่จากตัว หน่วยที่ 45 หรือถ้าอยู่ในโฟลเดอร์ก็จะเป็นอยู่ที่ 3-2-1-1 นะครับ ตัวนี้ ผมจะทดลองเล่น โดยเล่นผ่านตัว เว็บเบราว์เซอร์ IE ก็ได้ หรือจะเล่นผ่าน Chrome ก็ได้นะครับ ผมจะ Open ให้ดูครับทาง IE ขึ้นจอดำครับ สังเกตดูครับ ทีนี้วิธีการแก้นะครับ ก็ให้อาจารย์เปิดล็อกชิป แล้วก็มาที่บทเรียนคณิตศาสตร์ ก็อยู่ที่บท ผมจะลองทำแค่1บทดูนะครับ ให้อาจารย์ได้ดู บทนี้นะครับ ข้อแตกต่าง บทนี้กับ บทนี้นะครับ บทก่อน 45 ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือหน่วยที่ 44 นะครับ สังเกตดู ผมจะเล่นให้ดูนะครับคลิกขวา หรือผมจะเล่นผ่านโคมก็ได้ครับ ตัวนี้ แต่ผมจะเล่นผ่าน IE ให้ดู เว็บเบราว์เซอร์ เห็นไหมครับ เล่นได้ บทที่หน่วยที่ 44 นะครับ สังเกตดูนะครับ หน่วยที่ 44 จะมีไฟล์เมนู ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ copy นะครับ copy ไฟล์เมนูตัวนี้ เอาไปไว้ที่ หน่วยที่ 45 หรือ 3-2-1-1 เห็นไหมครับ หน่วยนี้จะไม่มี คำว่าเมนู ผมก็จะมาวางในนี้เลยนะครับ วาง ผมวางแค่ไฟล์เดียวเมนู ทีนี้ผมก็จะทำการเล่นเหมือนเดิม ดูสิครับว่าจะขึ้นจอดำไหม Open with เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นจอดำ เห็นไหมครับ อันนี้คือหน่วยที่ 45 นะครับ ทบทวนการคูณ แค่นี้ ก็เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ให้อาจารย์ นำ ไฟล์ที่ว่าเมนู เห็นไหมครับ เอาไปไว้ ทุกบท ก็ให้อาจารย์ไล่ไปเลยครับ ตั้งแต่ขีดหนึ่ง จนถึง น่าจะขีดเนี่ยครับ 3-2-1-11 นะครับ เห็นไหมจะไม่มีไฟล์เมนูตัวนี้ ก็อาจารย์วาง ผมก็จะวางไปเรื่อยๆ ประมาณ 11 บทด้วยครับ 11 หน่วย ที่ไม่มีเมนู วางไปเรื่อยๆครับ วางให้ครบเลยครับ นี่นะครับ ผมแค่ทดสอบแค่นั้นเอง ก็แค่นำมาวางตามโฟลเดอร์ต่างๆ อันนี้คือ โฟลเดอร์ที่ไม่มีเมนูนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์ ผมก็ก๊อปมาทดสอบ พอให้ได้แก้ไขกันนะครับ แค่นี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีประมาณสัก 12 หน่วยนะครับ ที่ไม่มี เมนูก็ให้อาจารย์ทำจนครบ โอเค ผมทำครบแล้ว ทีนี้ผมก็จะถอดสายออก ผมไม่ได้สนใจบทอื่นครับ ผมให้ดูแค่บท อยู่ในล็อกชิปนะครับ ตัวนี้ ผมทดสอบให้ดูแค่บทที่ 45 ตั้งแต่บทที่ 45 เป็นต้นมาหน่วยที่ 45 นะครับผมถอดสายออกนะครับ ตอนนี้ ถอดสายออก ทีนี้ผมก็จะไปลองเล่น บทที่ 45 นะครับ ว่าจะเล่นได้ไหม วิชาคณิตศาสตร์นะครับ บทที่ 45 บทที่ 45 นะครับ ลองเล่น แค่นี้ครับอาจารย์ เล่นได้แล้ว
การคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลัก
เห็นไหมครับ
กับจำนวนเต็มร้อย
ดูที่ 46 46 ก็ได้ครับ ดู
การคูณจ นวนที่มี1หลักกับจำนวนที่มี3หลัก
เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนบทอื่นนี่ผมไม่ได้ก๊อปมา ก็จะเล่นไม่ได้ สังเกตดูบทที่ 44 อ่ะก็ผมก๊อปไม่ใช่ ผม ก็ไม่ได้ก๊อปเห็นไหมครับ บทนี้ผมไม่ได้ก๊อปมา ก็จะเล่นไม่ได้ ผมแค่ก๊อปมาบทที่ ทดลองใช้ ทดลองว่า วิธีแก้ไขครับจากทำไมมันถึงเล่นไม่ได้ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับอาจารย์ที่รับชม